เมื่อวานนี้มีการประชุมของวุฒิสภานะครับ ซึ่งถือว่าน่าจะเป็นการประชุมในช่วงท้ายๆในการทำหน้าที่ละ แต่ว่าวาระสำคัญที่น่าสนใจนั่นคือการพิจารณาตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุด
อืม ใช่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าอยู่ในขั้นตอนกระบวนการจริงๆแล้วผ่านขั้นตอนกระบวนการของคณะกรรมการตุลาการศาลปกครอง
ครับ
ซึ่งมีมติเอกฉันท์
อืม
ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ใช่ครับ
มีมติเอกฉันท์ในการเสนอชื่ออาจารย์ดรวิษณุวรัญญู
ซึ่ง
เป็นรองประธานที่ถือว่าอาวุโสสูงสุด
ใช่ครับ ซึ่งถ้าเกิดดูจากตัวพรบวิธีการจัดตั้งศาลปกครอง แล้วก็วิธีการพิจารณาเนี่ย ขั้นตอนในการสรรหาบุคคลเนี่ยเขาจะหาจากตุลาการของศาลปกครองสูงสุดมานะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคณะกรรมการตุลาการศาลปกครองสูงสุด จะมีมติว่าลงคะแนนว่าจะให้ใคร
เสนอชื่อใคร
ทำหน้าที่และเสนอชื่อให้นายกรัฐมนตรีเสนอชื่อต่อที่ประชุมวุฒิสภา
ใช่แล้ว
แล้วให้วุฒิสภาเนี่ยได้มีการโหวตกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้กลายเป็นที่จับตามองเป็นที่ฮือฮา
จริงๆ
ว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาก็รุ้นกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะสำหรับสำหรับตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุดนะคะที่มีการเสนอชื่อกันมาเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีประเด็นที่เรียกได้ว่ามันถูกกระพือในโลกของโซเชียล
ครับ อืม ครับ
เยอะพอสมควรทีเดียวนะคะในเรื่องคุณสมบัติในเรื่องจริยธรรมไปที่อาจารย์วิษณุวรัญญูนะคะหลากหลายประเด็นถ้าใครที่ติดตามกันได้จำกันได้นะคะช่วงประมาณเดือนมีนาตอนนั้นก็เริ่มมีกระแสออกมาแล้วว่าจะมีการโหวตนะคะอาจารย์วิษณุวรัญญูต้องมีการทำจดหมายเปิดผนึกในการที่จะชี้แจง
อืม ครับ
กับบรรดาสวต่างๆคนที่จะมีการลงมติให้แต่เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่มีการเรียกได้ว่าที่ประชุมวุฒิสภาไม่ผ่านให้ประธานศาลปกครองสูงสุดคนใหม่ที่ทางคณะกรรมการตุลาการศาลปกครองมีมติเอกฉันท์เสนอชื่อมาก็คืออาจารย์วิษณุวรัญญูนั่นเองไปดูผลคะแนนเป็นอย่างไรคะ
อืม ครับ โอ้โห ก็ถือว่าผลคะแนนเนี่ยเห็นไม่เห็นชอบเนี่ยเป็นเอกฉันท์
ค่ะ
ถือว่าเกินกึ่งหนึ่งนะฮะ ด้วยคะแนนที่ไม่เห็นชอบเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคะแนน มีผู้เห็นชอบเนี่ยสี่สิบห้าคะแนน แล้วก็ไม่ออกเสียงเนี่ยหกคะแนน
จริงๆมติที่ประชุมเนี่ยเขาอาศัยแค่
เสียงข้างมาก
เสียงข้างมากเท่านั้นไม่ได้บอกต้องเกินกึ่งไม่กึ่งหนึ่งก็คืออยู่ที่ประชุมที่ประชุมมีผู้ร่วมประชุมเท่าไหร่เสียงข้างมากได้ถ้าเสียงข้างมากให้ความเห็นชอบก็ผ่านได้จะแตกต่างจากองค์กรอิสระที่จะต้องมีการใช้คะแนนเสียงเท่าไหร่อย่างไรแต่เมื่อวานนี้ต้องบอกเลยว่าชัดเจนที่สุดนะคะผลการลงมติออกมาเลยไม่ให้ความเห็นชอบสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคะแนน
ใช่ครับ ครับ อ่าถูกต้อง อืม ครับ
ไม่ต้องบอกนะคะไม่ผ่านไม่ผ่านด่านนี้สำหรับอาจารย์วิษณุวรัญญู
อ่า แต่อย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้เป็นการประชุมลับ
ค่ะ
ในส่วนของวุฒิสภาพิจารณาในการถกเถียงกันเรื่องของตัวตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุดว่าแต่ละคนเนี่ยมีเหตุผลอย่างไรให้ความเห็นชอบหรือไม่ให้ความเห็นชอบอย่างไร ก็เลยทำให้ณเวลานี้เบื้องต้นเนี่ยข้อมูลล่าสุดที่ จะรู้ว่าเอ๊ะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยวุฒิสภาทำไมถึงไม่ให้ความเห็นชอบตอนนี้ยังไม่ได้แพรมออกมา
ใช่และที่สำคัญเมื่อวานนี้ที่ประชุมมีมติเพิ่มอีกหนึ่งด้วยนะคะก็คือมีมติไม่ให้มีการเปิดเผย
อืม อ
บันทึกการประชุมืจำนวนหกครั้ง
ม
รวมไปถึงรายงานลับของคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ในการตรวจสอบประวัติและความประพฤติรวมไปถึงเรื่องของพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นประธานศาลปกครองสูงสุดด้วย
ครับ
ก็คือเท่ากับว่ามติลับรายงานการประชุมผลการพิจารณาการประเมินอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่ถูกนำมาเปิดเผยเพราะมีมติสำทับไว้อีกชั้นหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้หลายคนเขาก็รอรุ้นกันเหมือนกันว่าเดี๋ยวถ้าเข้าที่ประชุมเมื่อวานนี้วันที่หนึ่งเมษายนเดี๋ยวคงจะได้ไปดูไส้ในกัน
อืม ครับ อ่าถูกต้อง
แต่ว่าที่ประชุมมีมติไม่ให้เปิดเผยข้อมูลใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ครับ เพราะอย่างที่บอกว่าเท่าที่เราทราบและจากที่อาจารย์วิษณุเองท่านชี้แจงเนี่ย
ค่ะ
ก็มีประเด็นเรื่องของกรณีการมีภาพไปร่วมงานแต่งงานของอาจารย์ปิยบุตร
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะถ้าใครที่ติดตามจำกันได้อาจารย์วิษณุเองก็มีการชี้แจงแล้ว
ครับ
ว่าไปเป็นประธานงานแต่งงานในครั้งนั้นเพราะมีการกล่าวด้วย
อ่าถูก อืม
แล้วก็กล่าวเป็นภาษาฝรั่งเศสด้วย
ครับ
เพราะว่าภรรยาอาจารย์ปิยบุตร เป็นคนฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นอาจารย์วิษณุก็เลยถูกเชิญไปกล่าวแล้วก็ไปพูดอ่ะเป็นภาษาฝรั่งเศสด้วยก็ถูกเอามาเชื่อมโยงกันเยอะแหละว่าอาจารย์วิษณุวรัญยูเนี่ยอยู่ในขั้วกลุ่มสามนิ้วอะไรต่างๆเหล่านี้เยอะแยะมากมายก็เลยเป็นที่กังขาเป็นที่ไม่ไว้วางใจ
ฝรั่งเศส ครับ อืม ครับ
อาจารย์ก็พยายามที่จะในการอธิบายชี้แจงนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่มีแค่ประเด็นนี้เท่านั้นนะ
ใช่ครับ
อืม
ก็ยังมีกรณีเรื่องของการไปแชร์ข่าวไปแชร์ข้อมูล
ค่ะ
เกี่ยวกับโพสต์หนึ่งโพสต์ที่เกิดขึ้นแล้วก็อาจารย์เองก็มีการชี้แจงนั่นคือกรณีที่มีการเสนอข่าวการทุบบ้านสี่เสาเทเวศ
ค่ะ ค่ะ
และปรากฏว่าอาจารย์ท่านเองก็มีการไปโพสต์แล้วก็มีการเขียนข้อความบางอย่าง
ใช่ไปจริงๆไปไปแชร์โพสต์คนอื่นแหละ
อืม
แล้วก็มีการเขียนข้อความอะไรบางอย่างก็เลยถูกตีความกันไปเยอะแยะมากมายแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะณสุดท้ายแล้วนะคะที่ประชุมวุฒิสภาไม่ให้อาจารย์วิษณุวรัญยูไปต่อนั่นเอง
ครับ
ก็เป็นอันจบไปขั้นตอนกระบวนการหลังจากนี้ก็จะต้องกลับ ไปที่คณะกรรมการตุลาการศาลปกครอง
อืม
ว่าจะเสนอชื่อท่านใด
ครับ
มาให้ผ่านกระบวนการเพื่อที่จะเข้าที่ประชุมวุฒิสภาในครั้งต่อไป
ครับ
ซึ่งอาจารย์วิษณุวรัญยูก็ยังมีสิทธินะ
ใช่ครับ
ถ้าทางคณะกรรมการตุลาการศาลปกครองยืนยันว่าจะเสนอชื่อนี้เพราะครั้งที่แล้วมติเป็นเอกฉันท์
อืม อืม
ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปแต่มันก็จะมีห้วงระยะเวลาคาบเกี่ยว
ใช่ครับ
ของการทำหน้าที่ของสวชุดนี้
อ่าถูกต้อง
อ่าประมาณเดือนพฤษภาก็จะพ้นวาระเพราะฉะนั้นก็ต้องดูต้องชิงต้องดูจังหวะเวลา
หมดวาระแล้ว ครับ
กันด้วยนะคะว่าช่วงรอยต่อแต่ไงก็ยังรักษาการไปจนกว่าจะมีสวชุดใหม่นะคะ
นะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในการประชุมของวุฒิสภาเมื่อวานนี้